ทำกันมึงงั้น
ผสมกับใบไม้
เอ๊ะวันนี้สร้างถูกเมื่อวานมันสร้างผิดสิ โอ้ดิตัวบอลที่ไหน ดูไหนมีพิมพ์ดู ตายซะแล้ว
อยู่อยู่ โอ้ให้ เอาอะไรเปล่า
กูเป็นอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหรถไม่ตายแก
มันน่าจะมีปืนยิงยานะเกม
เออถ้าว่าเรามีปืนยาวอะไรอยู่ คอแตก
แต่งตัวน่ารักเนี่ย
นะทำ
เอาแม่งจริง
เออแม่ง หัวเนี่ย
วงมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยวง
เข้ามาดี
เวอร์เวอร์
ประตู
เรียบร้อย ทำให้ก่อนเลย ทำก่อน เอายาให้สัตว์
เดี๋ยวนะ โอ้ยอย่าไปเก้
กูจะเอายาให้น้อง
เวลานี้ตาย ครบแล้วเนี่ย
โอ้ยากูอ่ะไม่ใช่แต่ของดี
อุ้ยแต่ว่าอุ้ย
เกมดีคุณภาพดีเกมดีคุณภาพดี
รอด
ไปมาเอากูจะไปหกหัวเองเวฟ
แล้วกูยิงไปเจ็ดหัวสักที
หมดคำจะพูด โอ้โห
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยน้องไม่ออกเกมหนีเฮ้ย ไม่ได้นะ
ไม่น้องเขาผลิตเกมอยู่อะ
อ๋ออะไร ตามสัญญาที่พี่ได้บอกไว้
<laughs> ไปสัญญาอะไรกับน้องเขาไว้อะ
น้องก็ต้องบอกรักพี่ไม่เหรอ
เอาน้องต้องบอกรักเองเหรอ
ใช่
A few moments later.
นี่เนี่ย
มาแล้วเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
ของแค่เนี่ย
มีใจมีใจ
เอ้ยไม่เห็นคาตานะด้วย
น้องนะมีใจในยกทางซ้ายหนึ่งที
ตามสัญญาตามสัญญาครับตามสัญญา
สวัสดีครับหรออยากได้ยินละ
เฮ้ยเฮ้ยน้องไม่เกี่ยวนะน้องไม่เกี่ยวนะ อะไรอะ
โคตรตึงเลย
เอาที่ตามสัญญาครับผมรอฟังอยู่นะเนี่ย ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเน เนี่ย
ไม่ทำไมพูดมันพูดได้นะแต่แบบมันไม่ออก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียมเกินแล้วไม่ใช่แล้ว
สะอิสะยะ
กั้นใจ
อย่าพึ่ง
เวฟเวฟแค่
เดี๋ยว พูด
เวฟเวฟที่กั้นใจนะ
ไม่เดี๋ยว
ที่กั้นใจพูดทีเดียวอ่ะ
อ่ะอันแล้วทำไมพี่ไม่พูดอีกอ่ะ
จริง
น้องพี่พูดไปแล้วไง
ใช่ไงพี่ก็น้องน้องก็พูดไปแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ แป๊บนึง มันพูดไม่ได้
แป๊บหนึ่งนี่กี่ชั่วโมง
น้องเป็นใบ้ไหมเนี่ยน้อง
ต้องรอประมาณ1 ชั่วโมง
โอ้โหโอ้โหนานเกิน
ประมาณ
กูทำไปนี่กูกั้นใจอยู่นานอยู่นะเวฟนะ
รักพี่เวฟนะคะ
เยโ
君の
อุ้ย
ด
虜になってしまえばきっとこの夏は
ครับ
พูดอะไร
充実するのもっと噂のDreaming。
อีกคน